สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน สำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ สำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะ ก็มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนความรักในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีน อ่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้ เกิดมาสิบไม้เท้าเลยนะคะ รู้สึกเหนื่อยหนักลำบากใจเหลือเกินนะคะ คือจริงๆแล้วอีก อีกในหนึ่งของชาวราศีมีนแปลว่าอะไร แปลว่า เรื่องหนักใจหนักอกหนักใจคับอกคับใจของคุณเนี่ย สิ่งที่คุณแบกรับมาตลอดนะคะ มันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ มันเหมือนกับคุณกำลังจะ release อะ เนี่ย คุณกำลังจะเป็นอิสระแล้วนะ ดีใจด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกว่า อ่ะ คุณกำลังจะมีอิสระมีความสุข โอ้โหนะ คือจริงๆสองคลิปที่ผ่านมานะคะ สำหรับชาวราศีมีนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีนี้นะคะ คืออย่างที่บอกไว้นะคะว่าให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ คุณได้ The Sun มาแล้วนะคะ ชาวราศีมีนคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือในเรื่องของความรักดีงามนะ ดีงามมาก นั่นแปลว่าอะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณได้ปลดแอกตัวเองออกจากสิ่งเดิมๆในชีวิต ออกจากคนเดิมๆในชีวิต ออกจากคนที่แบบเขาทำไม่ดีกับคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดขัดใจนะคะ แล้วคุณก็จะได้ อิสรภาพนะคะ อิสรภาพเป็นสิ่งที่ดีนะ คุณอย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่าคนเราอิสรภาพบางครั้งเนี่ยมันมาพร้อมกับน้ำตา <laughs> แต่คำ แต่น้ำตาและความทุกข์ใจเนี่ยมันจะค่อยๆเลือนหายไปนะ คือคุณต้องเข้าใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งเรื่องของความรัก ถ้าเกิดว่าคุณยังทนอยู่กับสิ่ง สิ่งเดิมๆที่เดิมๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนนะ แต่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณเลือกที่จะเปลี่ยนด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่ใช่คนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้นะ สำหรับชาวราศีมีนท่านใดก็ตามที่พร้อมที่จะ move on แล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับสิ่งที่ดีในชีวิตนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าบางครั้งเนี่ย ความเสียใจมันก็สอนให้เราได้เรียนรู้ชีวิตนะ เออ มันเหมือนกับอะไร ก็ถือว่าถ้าคุณเป็น เป็น เป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณอะ คือคนเราเนี่ยจะได้รู้ไงว่า เออ เวลารักมากๆเป็นยังไง เวลาทุกข์ใจจริงๆมันเป็นยังไง เวลาที่ร้องไห้ น้ำตาไหลออกมาเป็นยังไงเนี่ย ความเจ็บปวดแสนสาหัสที่คุณเคยเจอเนี่ย มันเป็นยังไง ความสูญเสียมันเป็นยังไงนะคะ แล้วในที่สุดคุณก็จะเข้าใจเองว่าชีวิตจริงๆน่ะ ชีวิตที่มีความสุขอะมันเป็นยังไงนะคะ บางคนบอกว่า โอ้โห ฉันยังไม่ได้เจอเลย ฉันยังคงจมดิ่งอยู่เลย มันมีโอกาสค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า the the Fools เข้ามาในตำแหน่งนี้บอกเลยนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะ คุณเลือกที่จะ move on หรือไม่ move on อยู่ที่ตัวคุณ นึกออกไหมคะ ถ้าคุณเลือกที่จะ move นั่นแปลว่าอะไร คุณพร้อมที่จะปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทั้งหมดที่คุณมีในชีวิตนะคะ คุณเสียใจใช่ไหม ใช่ คุณเสียใจ คุณสูญเสียใช่ไหม ใช่ คุณได้ทั้งห้าดาบ ได้ทั้งสามดาบนะคะ มันเป็นไพ่ที่บอกว่าอะไร บอกว่าเฮ้ย ได้สี่ดาบอีก หยุดเถอะ พักเถอะนะ สำหรับชาวราศีมีนบางท่านที่ยังคงอยู่นะ คือถ้าคุณยังทนทุกข์อยู่ คุณก็จะยังคงทนทุกข์อยู่ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไปเรียกร้องหาความยุติธรรมจากใครได้หรือเปล่า มันมีเหรอ มันไม่มีนะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจ อย่างที่บอกนะคะว่าคุณได้ justice มาอีกนะคะ ยังคงมาอยู่นะ ครั้งที่แล้วก็ justice มา justice มาติดตัว แต่ justice ครั้งนี้มาในลักษณะที่ว่ามาเป็นไพ่แบบแทบจะจบอยู่แล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของคุณเองนะ ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ คุณก็ต้องทนทุกข์ต่อไปกับความรักกับคนรักของคุณนะ ที่เขาอาจจะไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจ ไม่ได้ใส่ใจคุณเลยด้วยซ้ำไป มันอาจจะเป็นแค่ puppy love นะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยมีไพ่เด็กเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ฟังเอาไว้นะคะว่าชีวิตคุณเนี่ยมันยังอีกยาวไกลค่ะ นึกออกปะ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่ทำให้คุณเสียใจ อยู่กับคนที่คนทำให้เขาทำให้คุณแบบลำบากกับการใช้ชีวิตอะ อยู่กับคนที่แบบเขาทำให้คุณเหนื่อยเหลือเกินนะคะ เขาทำให้คุณไม่มีความสุข สุดท้ายคุณไม่มีความสุขอะ ถ้าคุณไม่มีความสุข ถ้าคุณอยากจะอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นการตัดสินใจของคุณเอง นึกออกไหมคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะก้าวออกมา ก้าวออกมาจากเรื่องเดิมๆ จากสิ่งเดิมๆ จากสังคมเดิมๆ จาก เอ่อ ความคุ้นเคยหรือความเคยชินเดิมๆเนี่ย คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีนะ นึกออกไหมคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้ คุณอาจจะสงสัยเหมือนกันว่า เฮ้ย มันรักแท้มันจะมีจริงเหรอ มันจะได้จริงเหรอ มันจะได้อย่างที่ตัวเองคิดขนาดนั้นเลยเหรอ คุณจะไม่ผิดหวังอีกเหรอ คือบอกได้เลยนะคะว่าไม่มีใครบอกคุณได้ ไม่มีใครตอบปัญหาของคุณได้หรอก ไม่มีใครกล้าการันตีให้คุณนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าชีวิตมันคือชีวิตของคุณเอง คุณต้องตัดสินใจกับชีวิตคุณเองนะ คือเราไม่ได้บอกว่าโอเคนะเลิกจากคนนี้เราจะเจอคนใหม่แล้วคนใหม่แม่งจะดีจริงเปล่าวะ คนไหนมันจะแบบมันจะทำให้เรามีความสุขจริงเหรอ มันจะได้อย่างที่เราคิดจริงๆเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีใครตอบคุณได้นะ เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ คืออนาคตเขาบอกว่าโอเค ถ้าคุณออกจากตรงนี้เนี่ย เอาไปง่ายๆนะ ถ้าพูดตรงๆ คือถ้าคุณเลิกจากตรงเนี้ย คุณเลิกจากคนที่เขาทำให้คุณ คนต้องเข้าใจกันนะ เลิกคืออะไร เลิกจากคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจอ่ะ อ่า คนที่ คนที่เขาทำให้คุณหนักใจอ่ะ คนที่เขาทำให้คุณไม่มีความสุขอ่ะ เขาบอกว่าคุณจะได้เจอกับคนอื่นที่ดีนะ อาจจะเป็นคนรักของคุณจริงๆก็ได้ เออ แต่ถ้าเขาจะเป็นคนรักที่แท้จริง หรือเขาจะอยู่ยง อยู่ยั้งยืนยงอยู่คู่กันไปตลอดหรือเปล่าเนี่ย อย่างที่คุณอยากจะได้เนี่ย ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนทั้งคู่ ขึ้นอยู่ความรู้สึกของคนทั้งคู่ไง ถ้าสมมติว่าคุณรักกัน คุณปะกันปุ๊บ ทุกอย่างตรงเดะหมด ทัศนคติที่ดี มีอะไรแบบมุมมองที่เหมือนเหมือนกัน คุณก็จะไปด้วยกันได้ มีความขัดแย้งกันบ้างนิดๆหน่อยแต่สามารถคุยกันได้ อันเนี้ยมันก็อยู่ได้ยาว นึกออกไหมคะ แต่ถ้าในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอกับอีกคนนึงแล้วแบบ โอ้โห แม่งไม่เหมือนกันเลยอะ ต่างคนต่างคิดทะเลาะกันเนี่ยทุกวัน มันก็จะลงเอยเหมือนเดิมไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงไม่มีใครตอบคุณได้หรอกว่าจะดีหรือไม่ดี บอกได้เพียงแค่ว่าคุณจะได้เจอนะกับคนใหม่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ มันก็ต้องดูกันอีกยาวๆนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วยนะ ว่าเราใช้ชีวิตของเราแบบไหน นึกออกไหมคุณอยู่ในสังคมแบบไหน คุณก็จะเจอคนในแบบนั้นอ่ะอ่าถ้าพูดให้ถูกนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนสังคมอ่ะย้ายไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นอ่ะ ไปในที่ใหม่ๆ หรือทำอะไรที่มันแปลกใหม่ หรืออะไรที่มันแบบว่าแตกต่างไปจากเดิมอ่ะ คุณก็จะได้อะไรใหม่ๆที่มันแตกต่างไปจากเดิมด้วย เพราะฉะนั้นนะชีวิตของคุณ คุณต้องเป็นคนตัดสินใจนะคะ ต้องดีไซน์เองนะคะ ไม่มีใครบอกเราได้หรอกนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขกับชีวิต คุณอยากมีความสุขกับชีวิต คุณอยากมีความสุข เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแบบ move on ให้มันได้นะคะ ถ้าเรา move on ได้ชีวิตมันเป็นของเรา คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน มันก็คือของคุณ อย่างที่บอกนะคะ อิสระหรือไม่ มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากน้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ